สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ โบเผยคำพูดน้องมะลิ จุดธูปคุยกับพ่อปอ ตอบชัดตัดผมสั้น อยากมีสามีใหม่ เป็นเวลากว่า 7 ปีแล้วกับการจากไปของพระเอกชื่อดังขวัญใจคนไทยปอทฤษฎีสหวงษ์ล่าสุดภรรยาโบแวนด้าได้มาเปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่ม ถึงพัฒนาการลูกสาวน้องมะลิที่มักจะคุยกับรูปของคุณพ่อปอเป็นประจำ พร้อมเคลียร์ดราม่าตัดผมสั้นทำสวย เตรียมมีสามีใหม่ 7 ปีแล้วที่ปอจากไป เป็น 7 ปีที่มันมีความหมาย ถึงแม้ว่าใครบางคนที่เราจะไม่ได้เห็นไม่ได้สัมผัสเขาแล้ว เขาจากเราไปแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้จากเราไปไหน ความรู้สึกเขาก็ยังอยู่กับเรา ไม่มีวันที่จะลืมเขาได้ เป็น 7 ปีที่ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น และได้เลี้ยงน้องมะลิ ก็ได้เห็นพัฒนาการการเติบโตเขา เป็น 7 ปีที่มีความสุข น้องมะลิได้พูดกับพ่อบ้างไหม พ่ออยู่ไหนเนี่ย บางทีก็บ่น ซึ่งในคลิปอินสตาแกรมที่ออกมา มันอาจจะดูเศร้า แต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้นเลย ซึ่งเราไม่ได้ดราม่าว่าหิวแสงอะไรเลย เรา move on ตั้งนานแล้ว บางทีน้องมะลิก็ถามพ่อว่าอยู่ไหนแล้ว ก็เอานิ้วไปจิ้มจมูกพ่อบ้าง เป็นภาพความอบอุ่นในหัวใจ ที่เราไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกัน อธิบายเรื่องพ่อให้มะลิเข้าใจยังไง ตลอด 7 ปีที่ผ่านมา เราไม่ได้มีการอธิบายเลย เราจะรอให้เวลาข้อสงสัยว่าพ่อไปไหน คือเราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ พยายามทำทุกวัน ให้มีความสุขเวลาเราเห็นเขาซึมเราก็จะหาอะไรให้เขาทำ เขาก็จะ move on ไว ซึ่งมันก็สอนให้เขาเรียนรู้เร็ว มีวันหนึ่งเขาเดินมาถามเราว่า พ่อเป็นอะไร พ่อตาย เป็นยังไงแล้ว ก็บอกว่าตายก็คือการเสียชีวิต ทุกคนมีเกิดแก่เจ็บตาย แล้วแต่ว่าใครจะใช้ชีวิตสั้นหรือยาวแค่ไหน แต่ถึงแม้พ่อจะไม่อยู่กับเรา แต่ 36 ปีที่ใช้ชีวิตมา พ่อทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบแล้ว ถึงแม้จะทำหน้าที่แค่ 2 ปี ในการเป็นพ่อแต่ 2 ปีนี้ขอให้เราเชื่อมั่นว่าพ่อทำทุกอย่างให้หนูแล้ว เราก็บอกว่าเขาอยู่ที่ไหนสักแห่ง แต่ที่แน่ๆ พ่ออยู่ในหัวใจเรา อย่างปีนี้เราก็ให้มะลิจุดธูปไหว้พ่อ เขาก็บอกว่าขอให้พ่อกินข้าวอิ่มๆ ขอให้พ่อซื้อของเล่นให้ ด้วยการให้พ่อมาบอกแม่ บางทีเขาก็เกิดความสงสัยว่าถ้าพ่ออยู่ข้างบน แม่ว่าพ่อจะมีนางฟ้าไหม เราก็เลยบอกว่าถ้าพ่อมีนางฟ้าแม่ก็ต้องมีผู้ชายได้ เขาก็จะดุว่าไม่ได้ ไม่ได้ทั้งคู่ เวลาเราทุกข์ได้คุยกับปอบ้างไหม ตอนนั้นก็มีบ้าง ใช้วิธีคุยกับชักโครกบ้าง โน่นนี่นั่น มันอะไรนักหนา คุยเสร็จแล้วก็กดชักโครก มันก็ลอยไปตามน้ำ เหมือนเอาสิ่งไม่ดีแล้วก็ใส่ชักโครกไป ส่วนในวันที่มีความสุข เราก็จะนึกถึงครอบครัว นึกถึงมะลิ เพราะทุกวันนี้ก็อยากจะทำอะไรให้ครอบครัวเป็นหลัก 7 ปีที่ผ่านมามะลิแสดงให้เราเห็นว่าเขาอยู่ได้ เขาสามารถทำความเข้าใจและรับมือกับมันได้ด้วยความเข้มแข็งข้างในของเขา ซึ่งกระแสอะไรทุกอย่างมันเปลี่ยนไป ความเป็นแม่เรากลัวว่าวันหนึ่งถ้าเขาเติบโตมากับการที่ทุกคนมารอเขา แล้วเราก็กลัวว่าทำไมวันนี้ไม่เหมือนวันนั้น กลัวว่าเขาจะไม่เข้าใจแล้วเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขา แต่ปรากฏว่าเขาเป็นคนที่ยิ้มสดใสมาก ไม่มีทีท่าที่เหมือนแต่ก่อน เราก็สบายใจแล้วกับตอนนี้ ทุกวันนี้ความกังวลต่างๆ เราหายไปหมดแล้ว ดราม่าตัดผมอยากมีแฟนใหม่ เราก็รับมือกับดราม่า เพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นทุกครั้งที่เรามาออกรายการ คนก็จะบอกว่าเราเกาะกระแสผัวเหรอ เพราะเขาตายไปนานแล้วนะ เพราะฉะนั้นทุกรายการที่เขาเชิญเราไป ถ้าเขาไม่ได้ถามเรา เราก็จะไม่ตอบ แต่ที่เขาถามเราก็เพราะเขาอยากดูเรื่องของพี่ปอ ไม่ว่าจะ 7 ปีหรือกี่ปีก็ตาม เราอยากให้ทุกคนคิดถึงผู้ชายที่ชื่อปอทฤษฎีมากกว่า เพราะการจะมีผัวใหม่ มันก็ยากอยู่แล้ว ชีวิตเราไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้แล้ว สิ่งเดียวที่เรากลัว เรากลัวความรู้สึกของเรา ซึ่งมันก็จะกระทบกับการเลี้ยงลูกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ